ครับ
คุณปิ่นวันนี้วันดีครับผมมาใหม่แล้วฮะยินดีต้อนรับนะครับผม
โอ้ยกำลังกดไลค์เนี่ยแล้วแม่ง
ยินดีต้อนรับฮะ
เกิดแล้วอ่ะเกิดที่เดิมกลางแมป
สวัสดี ขอบคุณ
อ่าเปิดประตูด้วย
มีพี่ใส่
ตาม
เปิดประตูด้วยอาจารย์
ล่าง
เปิดประตูกัน
เปิดตะป
ไปู
ใครเปิดประตู
เฮ้ยยาอยู่นี่ยาอยู่นี่
ใครเปิดประตูผมไม่รู้
ยาอยู่นี่นะ
ผมเปิดกล่องก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์ต้องเปิดประตูก่อนเดี๋ยวไม่มีที่จุก
เปิดประตูก่อน เดี๋ยวไม่มีที่จุก
เทคนิคกับพี่เทคนิคใหม่
ก็ทุกคนเปิดกันหมดแล้วอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านบ้านไซยังไม่เปิด
เป็นมณีชื่อเล่นชื่อว่าอะไรฮะรบกวนถามได้เอ้ย
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
อะไรพี่
เอาเอาแล้วทำไมผมเป็นกันนะ
อืม
อ๋ออะไรอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็น
ทำไม
ปักเลยแล้วกัน
เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมมันเออมันกระโดดมาอย่างเงี้ยตัวผมกระโดดได้อะงงจัดเลย
เฮ้ย จานใช้โปรเปล่า
เออโปเปล่า
โอเพเยอร์ไง
โปรเปล่า Pro Player เปล่า
อืม มันมันเป็นอย่างงี้
ผมถ่ายรูปเข้าไปแล้ว
ปักแล้วหนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ
เบลค่ะเบลค่ะ
อ๋อ ไหนบอกไปนอนแล้วโกหก
ไหนบอกไปนอน จริง
เบลพรุ่งนี้มีเรียนนะเธอไม่ไปนอนอีกเหรอ
อืม
แฟนมาอีกแล้ว
เฮ้ยมัน มันเรียนภาคบ่ายจาน
อ๋อภาค
อ๋อ
เดี๋ยว
พิเศษภาคพิเศษ
แม่
รู้จักว่าฮาวิภาคีอ่ะ
เบ ลค่ะ เบลค่ะ
หนูชื่อเบล
นะใช่
มาเลยมา
มากับบูมแล้วก็มากับเบน
<laughs> เบลอยู่กลาง
ไปยืนกลางแมป
สวดเลยละกัน
ใช่แล้วทางผีผ่าน
ว้าไปแล้ว
ผมเจอดีผมเจอดีเดี๋ยวโดนผมเจอผมเจอผม
ว้าหาใครวะ ไปแล้วทีจะได้เปิดกล่องทีเรียน
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่
ไม่
เอ
นู่น
ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่เปลี่ยนเป้าผมเจอของจริง
อ
ผีอยู่ล่าง ผีอยู่ล่าง
เมื่อกี้ตัวผมแม่งบั๊กเว้ยแม่งกระโดดเฉยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่กับผมแล้ว อยู่กับผมแล้ว อยู่กับผมแล้วเข้าตู้แล้ว
โอเคครับ พี่บูมกล่องเหลืองนี่กล่องไอ้กล่องอุ๊ยโอ้ยเลย กล่องเหลืองนี่เขาสุ่มเกิดป่ะพี่หรือว่าไง
สุ่มสุ่ม
มันจะมีที่เฉพาะของเขาอะ
มันมีที่ประจำของมันอยู่
แต่ว่ามันจะ
อ๋อแล้วก็มีสุ่มด้วย
ใช่
อ๋อ
อะไร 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 อะไร
แต่ด่านเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะประจำมันจะเปลี่ยนนิดหน่อยเองอะมันเป็น pattern ของมันอะถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่อีกตรงหนึ่งประมาณเนี้
อ๋อ นี่ครับ
อ่
ย
อ๋อ
า
โอเคเก็บเก็บเก็บ
เฟด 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 ทิ้ง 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 เฟด
จริงเหรอผมทันผมทันปะเนี่ย
ทิ้ง
อุ๊ยผมไอเวนเอ้ย
ปักรูปแล้วเบลไหมเนี่ย
กลางแมปนะกลางแมปนะ
ผมสวดเลยนะครับผมอืมน้ำน้ำเหมียวอะไรเงี้ยเขียว
ระวัง
เลยครับ
อ่ะ
ผม
นางเงียโมเลงเคียว
เฮ้ย
ระวังระวังระวังอุ้ยสแตมิน่าหมด
ยามจะตายแล้ว ยังยัง หน้าหน้าต่างส่องสดใสเลยเอา
ยามหน้าจีนแล้ว
แล้วกำดาวไหลแล้ว
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
มาผมมาผมมาผม เอ้าไอ้เหี้ย
เหมียวน้ำเหมียว
โอ้ เอ้า
มีกระซิบด้วย
เป็นอีก
มีเน้นเสียงนะน้ำเหมียวมาเลยเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโดนแล้ว
น้ำเหมียว
อ้าวโถเอ้ยกู
อยากให้มันหิวมันได้ยังหิวก็ได้นี่ผี
แล้วไปแล้ว
โอ้
ร้องไห้
มีปอบปอบ
ถ้าฮิวกันได้เกมนี้จะโคตรโกง
มีกันตันเหรอ
เฮ้ยทิ้ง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 ตาบอดแล้วทิ้งแล้ว
ดูด
อ๋อ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่กับเรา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 
เข้ามา พี่
น้องกวางดูจันเบนซ์อยู่นะ
ไปไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
<laughs> มีกันตันใช่ไหมจันเบนซ์
อ่า
มีกันตันเหรอ
เออใช่ใช่อาจารย์มันมี
แต่มันไม่กันแฟลชยังไงล่ะ
ใช่ครับ
อยู่ไหนวะพี่ใจดัง
กล้องถ่ายรูปไป
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเต็มหน้า แม่งเอ้ย
อืม โดนลำพล
ใครเจ็บอยู่วะเนี่ย
ตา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 โดนตา
เออ
ตาไปแล้ว
โทษทีนะ
อะไรวะเนี่ยปิด
ตาไปแล้วไม่ลอง
ลมมันขึ้น
ประตูแล้ว
ของแล้ว
ลมมันขึ้น
ยังทำไมยังพังได้อยู่อ่ะ
ปั๊บปั๊บ
อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วระวัง
โทษพี่
เหลือพิธีบ้านไซครับบ้านไซ
นี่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 บ้านนี้บ้านนี้มามามาคามอน
ผมถ่ายรูปให้ผมถ่ายรูปให้
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางผีหาย
มันเฟดมันเฟด ไปนู่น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 
ห้ามผวน
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
<laughs> เดี๋ยวตอนแรกก็จะไม่หมดแล้วแหละ
<laughs>
เงียบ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  อยู่อ่ะไอ้เชี่ยเอ้ยไม่น่าประมาทเรียบร้อย
เดี๋ยวไปชุบครับ
ได้อยู่ได้อยู่พิธีเซตครบสามแล้ว
ต้องชุบก่อนผีนะอาจารย์ไม่งั้นเลือดไม่ลด
จานเดี๋ยวไปกับผมไปชุบกัน
มี stamina ไม่ได้ใช้
พอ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 เราโถมเลยเราโถมเลยไปไปไป
ไปไปไป ไปชุบไปชุบไปชุบจาน
ได้ยินเสียงคนสวดบ้านกลางใช่ไหม
เฮ้ยแล้วผมหยิบของมาไปปะเนี่ยเปรตเลยเอาข้าวปัญญาเนี่ยเลย
บ้านบ้านกลางเก้าเก้าแล้วครับบ้านกลางเก้าเก้าแล้ว เฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมจานจานจาน
อ๋อ
เออเออสวยสวยสวย
ชุบเลยชุบเลย
งั้นพิพิธีล่างก็เก้าเก้าแล้วใช่
ชุบอยู่
ยายาวนี่ยาวนี่ยาวนี่
ไหม
เอ้าเชี่ย
อาจารย์อาจารย์มา ชุบมาตรงนี้แล้ว
สวยว่ะสวยปลาสวยพี่
โบมโบมโบมพิธีล่าง เก้าเก้าแล้วใช่ไหม
ฮะ เอ่อบ้านกลางเก้าเก้าพิธี
บ้านกลางเก้าเก้าครับ
พิธีริมน้ำเก้าเก้าแล้ว
รออยู่รออยู่รออยู่
อ๋อโอเคโอเคห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้ว
เหลือโอเคเหลือตรงนู้นอันเดียวละ
สวย
ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ
ยาวๆเลยยาวๆเวทแล้วไงกู
เฮ้ยเฟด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 
ระวังระวังระวังใครเลือดน้อยระวัง
เฟดเฟด
ผมจะเข้าไปเอายาผมจะเข้าไปเอายา
เฮ้ยผมผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ผมช่วยสวดผมช่วยสวดผมช่วยสวดจานจุกได้ผมเชื่อ
อาจารย์ เออผมมีน้ำผมมีน้ำผมยาวผมยาวผมยาว
ผมยาวต้องไปตัดนะ
เออ
เอ้าตุ้ยตัดมันก็สั้นดิเอ้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
มาไว้เลือดเต็มเลยกูซ่าบอกเลย
ลากมาเครื่องนี้ลากมาเครื่องนี้ปิดประตูอันหน้าชวบ ว้า
เตรียมจุดเตรียมจุดเตรียมจุด ฟาร์มของ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยทิ้ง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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จุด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 
จุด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 
อะไรแล้วมันเป็นยังไง
ได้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 
นี่
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยพร้อม
อ่าเออโอ้ย
เออสวย
เอาดี มา
ที่อยู่อยู่บ้านไซ
ประคำสามต้องมาแล้ว
ลากไปให้ลากไปให้ลากไปให้
เอาล่ะนักศึกษา
เจอกันหน่อยเจอ
ประคำสามต้องมาแล้ว
ไม่มาสายฮะไม่มาสาย
กันหน่อย
โอ๊ย
เฮ้ยจาน
โอ้เชิด นี่มาสายอย่างนั้นเหรอ
ไปมาโรงเรียนสาย
ไปโรงเรียนก็ไปสาย
มาสายอย่างนั้นเหรอ ขออาจารย์ถ่ายรูปหน่อยนักเรียนแอะเข้าไปโอ้โห
อยู่กลาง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 
ขาวขาวขาวโจ้อยู่ขาวโจ้อยู่
เรายันไปแปะหน้ามันแล้ว
ไปครับ
แอบ
เฮ้ย
โบกกลับไปมังกี้ดีเขาที่หน้าไอ้หนุ่มอะไรอะไรมาง้างมาดิง้างมาดิ
เออเอาดิวะ
ขอประคำสามขอประคำสามเอาสองก็เอา อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นู่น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 นี่นี่นั่น
โดนดิ
มา
โดนที่หน้าโดนที่หน้า
นี่ไงนี่ไงขาวจั๊วขาวจั๊วเออสวยโอ้โห
นี่ไง ไม่หัวไม่
เออเอาอีกเออโห ฟันโดด้วยเออ
เอาอะไรอ่ะ
เออโอ้โห
เอาเลยกูต่อย ต่อยติดนี่เลยอ่ะเออ
ถ่ายรูปอีกขาวอีกโอ้โห
ต่อยอัดมุมอ่ะ
ตันเมื่อกี้โอ้โห
ใหญ่เจอเด้อ
<laughs> ว้าวขอโทษครับ นี่ไงล่ะ
เออพี่ระวังระวัง
นี่ไงล่ะโอ้ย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 
ของเล่นหมดของเล่นหมด
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เออมันไปนู่นไปนู่นไปนู่นจานจาน
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผมมันจะตายแล้วนิดนิดเดียวเลือดติดหลอดมากๆเลย อ่ะ
โอ้ยอาอา
เอ้ย เอ้ยโดนได้ไงอ่ะ
มันคลั่งแล้วมันคลั่งแล้ว
อันแน่กองหมดแล้วกองหมดแล้ว
โอ้ชิต
โอ้ย
หาของหาของ
เดี๋ยวกูมุดตุ่มตามเลยเดี๋ยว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 มาจุกคนเลยอ้า
เอ
เอ
เรียบร้อยเจอสายสิญจน์
อ
อ
ต้องงี้
ว่าไม่ไหวไปเจอสายสิญจน์
<laughs>